บ้าบอ คีย์บอร์ดงบแค่นี้มี SOCD มาให้ด้วยเนี่ยนะ โอ้โห แล้วมึงดูดีไซน์น้องดิ โคตรจะดุโคตรจะเอาเรื่องเลยมึง มา พวกมึง น้องคือ Aula Win68 HE Max เป็น Magnetic Keyboard ไซส์ 65%ที่โคตรจะเหมาะกับเกมเมอร์ยุคนี้สุดๆ เพราะได้มาทาง Magnetic Keyboard ที่ดีไซน์กับ keycap นี่คือโคตรจะสุด พวกมึงก็ดูเอาเลย สวยไม่สวยอะดุขนาดนี้มาพร้อมฟีเจอร์เอาใจสายเล่นเกม FPS กับ SOCD Snap Tap ที่เขาหากันให้ควักผิวซ้ายผิวขวานี่คือเพลินสุดๆแต่มึง มาพร้อม Acceleration Point ที่สามารถปรับได้ต่ำสุดที่ 0.1 มิล กับ Rapid Trigger ที่สามารถปรับได้ต่ำสุดที่ 0.01 มิล พร้อมอัตรา polling rate ที่ให้ไปเลยสูงสุด 8,000 เฮิรตซ์คือน้องคือคีย์บอร์ดตัวจบสำหรับสายเล่นเกมจริงๆอะมึง และคีย์บอร์ดตัวนี้เขามีซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะ และปรับได้โคตรเยอะ การเชื่อมต่อของน้องนี่จะเป็นแบบเสียบสาย มาพร้อมไฟ RGB ที่บอกได้เลยว่าสุดตัวหนึ่งเลยอะแล้วมาเจอกับ keycap ดุๆแบบนี้นะ ไฟสวยๆแบบนี้นะ โอ้โห ไม่แปลกใจทำไมของหมดบ่อยชิบหายตัวเนี้ย และเห็นเป็น magnetic keyboard เนี่ย เสียงพิมพ์ก็ไม่ธรรมดาเลยนะมึง เสียงพิมพ์มันจะได้ประมาณเนี้ย ลองไปฟังกันดู แล้วถ้าเกิดใครสนใจคีย์บอร์ดเท่ๆดุๆแบบเนี้ยก็สามารถจิ้มตรงคำว่าพิกัดที่หน้าจอพวกมึงได้เลยนะ เออ แค่นี้แหละ กูไปแล้ว Take care.